Why is it yucky? Oh, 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 you make me bad. I cooking my food, you make me bad. Huh? อืม yucky มันมาข่อยไอทอดปลาเหม็นแล้วค่ะ ปลาช่อนทะเลนะคะ แล้วมันก็ไอนะคะ มันมาข่อยทอดปลา <coughs> มันมาข่อยนี่ทอดปลาเหม็นแล้วค่ะ ปลาช่อนทะเลเนี่ยค่ะ มันบอกว่าขี้เดียด Yes.
มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันข้าวเช้ารอบบ่ายเด้อค่ะ มีผักดอง มีแตง มีผักกาดสลัด อันนี้ตำแจ่วปลาช่อนทะเลเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
Mommy, I make one.
เอาข้าวเหนียวนั่นกับปลาช่อน ทะเล
I make one.
เบิ่งเด้อข่อยสิให้เพิ่นกินเพิ่นว่าเพิ่นเหม็นปลาช่อนอีหล่าปลาช่อนเหม็นบ่ Yucky ไหม Yucky ไหม กินสปาเกตตีไปเด้อค่ะ Yucky
Yummy.
Yummy
Yummy.
Yummy ไหม
Yummy.
Delicious
Yummy.
เพิ่นว่าเหม็นนะคะ ตอนข่อยทอด ผัดกินเด้อค่ะ ไม่ได้นามากินข้าวเหนียว Hot, be careful.
Mommy,
Yes.
I something.
อือฮึ You want more?
Okay.
You want more?
Okay.
อ่ะ
Hmm.
เอาให้ขวามับขวามับเพิ่นได้ผัดเหม็นเพิ่นว่าอ่าใส่กับข้าวเหนียวเพิ่นน่ะกินเป็นเพิ่นเด้แปะใส่กับข้าวเหนียวให้เพิ่นเบิ่งนะอีหล่าแปะใส่กับข้าวเหนียวจังใด Yes yes
Mommy,
อือฮึ
we want.
อือฮึโอเค
Mommy,
อ่าฮะ
yummy.
Yummy เฮ้ยตำแจ่วไว้ถ้วยหนึ่งเด้อค่ะ แบ่งใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ เอามากินแค่สองช้อนเด้อค่ะ ใส่ถ้วยเดิมนี่ล่ะ จิ้มมันจะได้สะใจนะ ผัก อือหือกินคำใหญ่บ่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวติดคอแฮ่งเป็นภูมิแพ้กินเผ็ดหลาย มันก็จะสำลักได้บัดนี้ กินคำใหญ่คือคนอื่นบ่ได้เด้อค่ะ Yes แฮงไปดัดฟันมา กินคำใหญ่กรามค้างเลยเด้อค่ะ กรามค้างนี่เอาลงยากนะ เจ็บ เสียวแป๊บ อันใดที่มันเจ็บก็บ่อยากเฮ็ดให้มันเป็นนะคะ ถ้าเรารู้แล้วนะคะ ถ้าเราเคยเป็นแล้ว เคยเป็นครั้งหนึ่ง อยู่ประเทศไทย ยังดัดฟันอยู่นี่ล่ะนะ กินขนมจีนคำใหญ่ เออ กรามค้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้องไห้ว่าซั่นน้ำตาไหล ไปหาหมอหมอจ่มให้ กินคำใหญ่คำโต มันเฮ็ดให้สำลัก มันเฮ็ดให้ตายได้เด้อค่ะ กินข้าวคำใหญ่น่ะ กรามค้างสำลัก จะคายก็คายบ่ออก อิหยังก็เฮ็ดบ่ออกเด้อค่ะ มันตื่น มันตื่นเต้นแล้วมันก็ มันน็อกไปเลยน่ะแหม สมองมันบ่ทำงานน่ะทุกคน เฮ็ดให้ตายได้เด้อค่ะ กินข้าวคำใหญ่แหม ข้อยบ่กล้ากินดอกเด้อข้าวคำใหญ่ ข้อยย้าน ลูกข้อยยังน้อยอยู่
Mommy?
อือฮึ
Mommy?
Yes, honey.
Uh,
น้ำกินก่อน จำได้แล้วเด้อค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตาม ครั้งแรกเด้อนี่ที่กินให้เบิ่งเนี่ยนานๆจังซี้ ตอเต่า
Doctor.
ดอเด็ก
One.
จอจาน
Finger.
ชอชิง
Horsey.
ชอช้าง
Honker.
ฮอนกฮูก
Honey.
ออ่าง
On or.
หอหีบ
Honker.
สอเสือ
Honker.
จอจุฬา
Honker.
กอไก่ ขอไข่ อืม อืม
What
อหย่างนั้นบีบสิวก็จังบีบสิวจังสิไปเอาอหย่างมาแปะอีกนั่นน่ะวงกลมๆนั่นน่ะหน้าบ่ค่อยมีสิวก็สิมีสิวแล้วบัดนี้โอ้ยเบิ่งแหน่สามสี่มื้อเล่นล้วนๆเบิ่งแก้มแหน่มีสิวด้วยบัดนี้เห็นบ่นั่นน่ะขึ้นสิวแล้วนั่นน่ะคักแท้เด้แม่ลีน่านี่อืมบางคนน่ะบ่รู้น่ะเพิ่นคันแขวเมลีน่ะข้อยได้เงินช่วยเหลือจาก state รอบสองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดือนนี้อ่าเดือนมิถุนายนวันที่ยี่สิบเก้าเด้อค่ะสองพันยี่สิบสามออกมาให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันยี่สิบสามโอ้ยข้อยได้รับวันที่ยี่สิบเก้าพ่อแม่พี่น้องมีผู้ใดได้บ่นี่รอบสองเด้อค่ะรอบแรกข้อยได้ไปแล้วเก้าร้อยกว่าเหรียญบ่ถึงพันนะคะรอบนี้ข้อยได้พันเหรียญนะคะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีใจหลายดีใจหลาย